กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาเล่นเกม soccer เหมือนเดิม ผมเรียกว่า soccer อย่างเดียวนะขี้เกียจเรียกชื่อยาวมัน ก็เราตอนนี้อยู่ใน part ที่ไหนนะ part ที่ 15ปะ ไม่รู้ว่าจะได้ กดเล่นเล่นเลยอ่ะผู้ชม ผมว่า เกมนี้ผมต้องเล่นได้แน่นอน
It's a good old-fashioned cup tie. Anything can happen. The coach thinks the youngsters ready for his full first-team debut.
ปรับเสียง เบาไปเลยปรับเสียงเบาไปเลย
Playing it out from the back. Can they score here?
นี่คือเครื่องที่ไม่ได้อัดคลิปมาแค่กี่วันเองนะ อีกแล้ว
Shoots!
เฮ้ย โอ้โห
Well cut out.
คือตัวละครผมไม่จะยิง มันจะยิงอย่างเดียวเลย ไม่รู้สถานการณ์ก่อนเลยเนาะ ได้กัปตันก็ตัวหนึ่ง จอมปัญหาได้เกิน แทนที่
Can they make it count?
โอ้โห มึงอย่ายิงตรงระยะอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ
It's with the striker.
เบาเบาอุ้ยเชื่อไม่น่า เมื่อกี้น่าจะชิปเบาๆ มาขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้ผมจะตัดต่อละ
And with the defender now. Good possession.
มา ปึ๊บ ส่งก่อน อย่าเพิ่งยิง มันยิงไม่ได้หรอก นี่ก็ยิงหนักเข้าไปอีก ตายแล้วกู
Shoots! Oh, that is a fantastic goal!
เอ้ย ได้วะ คิดว่าไม่ได้กลัวมากเลยตอนแรก
Corner, and converting this will put them one ahead in the game.
ยังไงผมก็ต้องล็อกตัวละครตัวเองให้รอดก่อน
Nice play!
โหเนี่ย part ที่แล้วผมก็ใช้ overhead นะ อีกแล้วเหรอ ขอหน่อยกัน เดี๋ยวผมค่อยที่ มันไม่ได้จริงว่ะ ยอมรับผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์อะไรก่อน อีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว ลองสิ มันจะได้ไหม
Shoots! Oh, amazing stop.
มาดิ มาดิ
Great goal.
ได้แล้ว
Free kick in an awkward position.
อันนี้แหละปัญหาที่สุดเลย ชม ที่ผมไม่อยากจะเล่น จำได้ไหมทุกคน ครั้งล่าสุดที่มัน โคตรไม่อยากจะเล่นตรงเนี้ย อ้าว ได้เฉย เอ้ย จริงนะ
Players and the fans
ผมคิดว่ามันไม่ได้นะ
as they troop through to the next round.
โอ้โห ตึงว่ะ คือตกใจ จริงๆตกใจ อันนี้ก็ ผมก็ลองเล่นตาทำสุกแบบนี้ ได้ไปหนึ่งลูก ปึ๊บ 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 ได้เฉย ปึ๊บ ปึ๊บ เนาะ มันต้องหักมุมว่ะวันนี้ มาต่อครับผู้ชม ให้ถึงประมาณเดี๋ยวรอให้คลิปมันเยอะๆไปก่อน
Everyone has been happy with the
กัปตันกับเพื่อนคุยกัน
They cheaply given the ball
มึงคุยกันไม่ได้อะไรมาเลยเว้ย ง่าย
To take this chance. Long throw there.
ได้ไหมตัวได้ไหม ได้ว่ะได้
Tries
รอบนี้สอนเกมติดป่ะเฮ้ยดี
There is the final whistle. Really.
กูลืมดูเลย มัน3ดาวไม่ต้องนี่แล้ว เมื่อไหร่ตัวละครกูด้วยติดทีมชาติไว้ ติดทีมชาติได้แค่เกมคนเดียวอีกแล้วอีกแล้ว
Manager's been
เอามันเอาอีกแล้ว
but yet there's disharmony at the club.
มัน ถ้าไอเกมนี้มันต้องมันถ้ามันเชื่อมได้ก็ดีผมจะได้แบบไม่ต้องกังวลมันอีกแล้ว คือมันก็เลยคือเผลอๆผมอาจจะเล่นมันได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ ว่าผมกลับ หรือว่าผมกลับมาเล่นนะ นี่แหละผมต้องมีสมาธิ
He shoots. He must have seen it very late.
ไง
Wonderful save.
ถ้า มันหักมุมไม่พอมันก็ไม่ได้ไง
Passed out wide then.
เอ้ยวิ่งทัน แต่มันไม่มีแบบค่าสปีดให้กับตัวละครตัวเอง
Played in field. Good possession.
มันก็เล่นตามเป็นในเรื่องเดี๋ยวมันก็เก่งเองอะไรประมาณนี้
Played wide.
ไม่ยิงนะเพื่อนส่งให้เพื่อนก่อนโอ้ยได้ปะได้ปะ
Cleared forward by the goalkeeper.
เรื่องมันโคตรเสียเลย เดี๋ยวค่อยไปเอา
Passed out wide then.
โอ้ยไม่ถึงถึงปะไม่ถึงรอไม่ถึง กี้มันศัตรูมันมาใกล้ไงเรากลัว มีในวีเอโต
Passed out wide then.
เพลงของไอ้สไปร์อ่ะโคตรชอบ อีกามิกาโตะใช่ปะ น้องเงินน้ำตาน้องเงินช่วยพี่ออกค่าคอนโด อยู่กับพี่มันโคตรลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
Good clearance. He really got behind that.
ไม่ได้
Cleared forward by the goalkeeper. Passed out wide then.
คือถ้ามันจะติดลิขสิทธิ์จริงอ่ะ
Manager will be pleased with passing like that.
คือ มันต้องงี้เลย อุ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก ได้โอเค ยังดี จะรีบยิงสักที
And he shoots. Surely that's little more than a consolation.
โอเค ตัวทีมมาแพ้นะ
And they'll be glad to hear the full-time whistle.
ตัวเขา
They've made the scoreline more respectable, but still disappointing result.
ระเบิดระเบ้อมาก แต่ว่าเข้ากัน ผมต้องไปดูไอ้นั่นมาเรื่อยๆแล้ว
Welcome to our live coverage of tonight's match. It's the last stage of the tournament.
นี่ไงผมจะดูวิดีโอผมจะอยาก
Who will book their place in the semi-finals?
แบบน้ำเงินนะจะได้ อยู่ทีมแบบผมจะได้เปลี่ยน
Their opponent's score and really
ทรงผมเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนอะไรให้หมดเลย
penalty.
เพราะว่าเราตอนนี้
The keeper the wrong way.
เราจะเริ่มเป็นนักเตะที่ ดีที่สุดแล้ว
Gets the shot in. They strike back in a level.
เข้าไปเซ่ อาชออาชอ
They've conceded. The game's running away from them,
โดนยิงเฉย
and they need to do something special.
ได้แน่เพื่อนมุมนี้
Chance now to get the goal they so need. Pulls the trigger.
ไม่ได้ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้
Great save. I think it was going in.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Shoots. Oh, it's an equaliser. All square.
อึ๊บเอ้ย
Gets the shot in. Oh, it's hit the post.
เฮ้ย ตัวละครเราแทนที่มันจะมานี่
And he shoots. He must have seen it very late.
เฮ้ย ก็รู้ตัวซะแล้ว
Wonderful save. Shoots.
แหม ฉลาดเหลือเกินไอ้
Oh, it's an equaliser. It's all square.
แม่งมาฉลาดตรงโกเนี่ย
Gets the shot in.
ทั้งโกทั้งกองหลังยิงทิ้งหมด ไม่เล่นเป็นแบบเป็นเนื้อมันแบบเป็นนักบอลเลยมันจะยิงทิ้งทำเพื่อ อ้าวเข้า
They've level the match.
ผมบอกโอ้โห มึงโคตรฟุ้งนะเพื่อน
That's full time. We're all square. On to extra time and possibly penalties.
บาดเจ็บ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เว้ย
Another goal and they'll be on top. Can they take this chance into the danger area?
ส่งให้คนนี้ก่อน เอ๊ะเป็นไง
Shoots.
โอเวอร์เฮดคิก ได้ไปจากซึบาสะไหมล่ะ
They can hardly believe their luck. They fought hard and are through.
เย่ ตบมือตบมือ ยาวเลยผมจะให้ถึง53แล้วกัน เย้ติดทีมชาติไทยสักที <laughs> โอ้โห
A win and they'll qualify.
ตัวละครผมนี่แม่งมีความฝันนะอยาก
Can he do his country proud?
ติด ทีมชาติไทย
The crowd are willing them on. What will they try here?
ผมอยากเห็นแบบผมอยากเห็นอะไรใหม่ๆไงก็
Gets the shot in.
เอ้
Oh, great goal.
ย เก่งมากเก่งมากเพื่อน คืออยากให้
It's a corner now, the score here, and they're absolutely cruising.
อยากให้ในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้จังเลยเนาะ
Looking for the striker. Off his head.
เออ ขอดูหน่อย ที่กัปตันไม่ใช้คริสเตียโน
Reactions players and the fans as they troop through to the next round.
โรนัลโด ดูดิ เออ ระยะนี้เราโหม่ไม่เข้าก็เลย เสียสละให้กับเพื่อนๆ <laughs> รู้หัวใจมันจะหมดก่อนบอกไม่รู้
Despite the off-the-field tensions, he's vowed to play to his usual high standard. This game could go either way, but the opposition have taken It's going to take some real
มีครั้งท้ายละ ถ้าเกิดผ่านนะ
convert this chance back towards the centre.
Moving down the flanks here.
แม่ช่วยพี่ออกค่าคอนโด อยู่กับ พี่
Played into the box.
นั้นลำบากนะหรือว่านอกจะทน
He has a go. Oh, it's an equaliser.
หรือ
It's all square.
แค่นี้แหละครับ
Referee calls a halt to the game. It's
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
certainly been tight,
อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
but neither team could get that crucial.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผู้สนาอีกแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ผมบ๊ายบายครับ